และคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มจนกว่าจะได้ผลคิซึเนะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มได้ผลเสือ เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เจมโมเจมอย่าโมเจมขอเฮ้ย
เอาดี
เฮ้ยหรือว่าจะสุ่มได้ผลช้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมา หรือจะเป็นผลทีเล็กที่เพิ่งมาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย หรือจะเป็นการบิดผลกันแบบคมๆ นี่ถือว่าตอนนี้ก่อนเลยโก้ ไปท่านผู้ชมต่อเลยนะ go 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 โอเค หายไปเลย แล้วมาดูนะครับผมว่าผมจะได้ผลคิซึเนะหรือเปล่าไปท่านผู้ชมรับชมมาได้เลย let's go
หนึ่งสม
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยหลบไป ป้าฟาร์มหน่อยครับผม
5 บาท
โอ้5 บาทเหรอ นี่ครับ
1,000
ใช่ครับ1,000ครับ โอ้ย ป้าเดี๋ยวผมช่วยฟาร์มดีกว่าป้าเอานี่
ไม่ออก
โอ้ยแต่ขี้กูออกแล้วไง เอ้าแล้วทำไมมาจ้างร้าน MaAt Shop ฟาร์มล่ะเพราะร้าน MaAt Shop เนี่ยเขามีบริการทั้งฟาร์มทั้งเติม Robux มีรหัสขายมี ID โอ้โหบอกเลยว่าบึ้มบึ้มคือรือนะท่านผู้ชมมาแอคต้องมาแอคช็อปเท่านั้นโอ้เดี๋ยวเขาไปล้างตูดก่อนแล้วกันนะและนี่นะครับท่านผู้ชมก็มาจากการที่เราจัดกิจกรรมแจกของขวัญนะครับที่ผมบอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับผมนั่นแหละนะครับผมก็มีคนรับ add ผมแค่2คนมั้งจาก3วันมั้งท่านผู้ชมนั่นแหละก็เลยได้แจกแค่2คนพอตอนนี้
เชี่ยผลพิษ
นะครับก็อยากให้อีก8คนที่มาเห็นคลิปนี้รับหน่อยนะครับผมแล้วก็
เอาดิน้อง เชี่ย
ถ้าผมไม่รับเนี่ยผมจะแจกใหม่เลยแล้วก็ให้ผู้ชมพิมพ์ชื่อพิมพ์คอมเมนต์ว่าอยากได้กล่องของขวัญไปเพราะอะไรท่านผู้ชมแค่นั้นแหละเดี๋ยวผมจะแจกกติกาง่ายๆเลยที่ผมจะแจกท่านผู้ชมก็คือท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ว่าอยากได้กล่องของขวัญไปเพราะอะไรแค่นั้นเองท่านผู้ชมแล้วก็พิมพ์ชื่อไว้แค่นั้นเองครับผมเดี๋ยวผมจะทักไปไปรับชมไปรับชมคลิปกันดีกว่า
ได้กล่องเขียว
Let's go และในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาสุ่มจนกว่าจะได้ผลคิซึเนะท่านผู้ชม และผมจะมาดูนะครับว่าผมจะได้คิซึเนะตอนผลที่เท่าไหร่แล้วก็วันที่เท่าไหร่ท่านผู้ชมพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้ครับผมมาท่านผู้ชมวันนี้นะครับเป็นวันที่23เดือนที่12ปี2556นะท่านผู้ชมนี่ตัวน้องมาสุ่มเลย4คนเลย3 2 1สุ่มเฮ้ยผลโกดมาโอ้โหพอแค่2เว้ยประมาณนี้อันนี้คือ4ผลแรก โอ้ ผลสั้นโอ้จบ ไหนอะไร เว้ยฟินิกมาเดี๋ยวตัวตัว กดไว้ก่อนอย่าเพิ่งซื้อนะ
แล้วดาวตูดก่อน
โอ้โอ้
ดาวตูด
อย่าเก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 อ๋อผลบอมโอเค ผลไอซ์แล้วก็ผลสปริงแล้วมันจะมาตอนไหนเนี่ยคิซึเนะเนี่ยถ้าเราเกลือขนาดเนี้ยน้องโอ้พี่ขอแบบเป็นแบบแปลงร่างขี่ไปสุ่มเหมือนเดิมแล้วกันเอา ไม่มีการเกกันเกิดขึ้นนะน้อง
เอ้ยแล้วผมแบบขี่แล้วสุ่มได้ด้วยผมขี่สุ่มได้ด้วย
แปล อะไรใช่หรอหนันยาวเลย
โอ
มา
้
ดูกันใครได้ผลมากไอ้แพงที่สุด
มาเดี๋ยวรู้3 2 1บึ้มว้าวมาถือพร้อมกันนะน้อง1 2 3
ปั๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
ทิ้งดิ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 
ย เอ้ยตูยาบิดตูโอ้ตูยาบิดหนึ่งส้มเฮ้ย เชี่ยผลพระ
เว้ย เว้ย
อะไรตูเปิดดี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 
เฮด
โอ้ตู่เองมันได้ผล้เดิมเดิมไม่ได้ผล
โอ
เฮด
เดิมเดิมอ่ะน้อง
เออ
อะไรทำไมมันได้แต่ผลเดิมๆอ่ะ
อ๋อว่ะ
เฮ้ยผลสั้นมาทำไมน้องของแท้ผลโอ้ผลทรายโคตรกึ่มเลยน้องผลแบบผลดีๆ
โม โม
โอ้มันแบบผลแบบกากที่สุดเลยว่ะอะไร
อัปติเกโว
ผลยางเนี่ยนะน้องโอ้อันแน่งงสิใครมาท่าน Skibidi Toilet ยังไงล่ะท่านจะมาบอกว่าคือมันเลยวันใหม่มาแล้วคือวันนี้วันที่24เดือน12นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราทำการสุ่มต่อเลยหนึ่งสุ่มเลย โอ้ยได้ผล diamond โอ้ถือเลยน้องถือผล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 มาทิ้งผลทิ้งผลทิ้งผลเดี๋ยวพี่เก็บเองโอ้
ไอ้สปินโอ้
ผลบอม มารวมมารวมมารวมรวมรวม้มารวมมา
โอ ดวงโอมันจะไม่ได้เลยจริงๆหรอ
ไหนโอ้โห โอ้โห ไม่มีเกินหลักล้านเลยว่ะน้องน้ำแข็ง
เว้ยรอบนี้ดีอยู่
ประมาณนี้
ว่า
นะ
โอเคโอเคแต่ก็ยังไม่มีผลหลักล้านนะยังไม่มีผลหลักล้านนะน้อง
ดีอยู่ โอ้โห
โอ้ช็อปช็อป
โอ้
ชิปชีปอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรผลกระเด้าคู่เหรอจับคู่เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ได้มันเราเกลือจังอะน้องโอ้
โคตรลืมอ่ะ
เว้ยผลฟินิกมาสวยตู่น้องมีผลหลักล้านแล้วมาทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
อันนี้กระจอกอุ้ย
เฮ้ยพอเท่าเชี่ย
อุ้ย อุ้ยรอบนี้มาจริงอีกตัว
อีกตัวนึงอะโอ้โหสโมกตัวไม่
เฮ้ย
เอาพี่อะไรเว้ย
อะไร
เว้ย
อะไร
โย้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โคตรดี
ไอ้เหี้ยลงดีจริง
โอ้
จริงจริงดีจริงดีจริงจริงจริงรวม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 มารวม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 มาเอ้า
โห
ตูยาบิดตู ยาบิดมีผลมืด portal venom แล้วก็มีผลหนามท่านผู้ชมเฮ้ยผลแสง
โอ้ ย
วันนี้เองมาแล้วเจมน้องวันนี้เองมาแล้วโอ้โห
ถือว่าตึงอยู่
diamond โอ้โห โอ้โห
โอ้
โคตรเกลือเตรียมลั่นเตรียมลั่น3 2 1ส้ม เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยจริงจริงจริง
เฮ้ย
ผลเสือไอ้เชี่ยเราสอง go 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 ดู แค่เอา โอ้น้องอย่าบิด
พี่ขอได้ไหม
อย่าบิดน้องอย่าบิดอย่าบิดเอาโม
ขอได้ไหม
โอโม
ฮ่าฮ่า อ๋อพี่สมได้ผลนี้ใช่ไหมใช่เลยแหละ
ไม่ใช่น้องแบ็กมาโอเคประมาณนี้ท่านผู้ชมมาอันนี้คือรอบที่19นะท่านผู้ชมอันนี้คือวันที่25นะท่านผู้ชมเดือนที่12คือยังไม่เจอผลคิซึนะนะคิซึนะผลเนี่ยคิซึเนะดิน้องโอ้เนี่ยโดนเราไปแล้วผลใหม่มาเลยอะแล้วผลใหม่มันเข้ามาท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ผลทีเร็กโอ้ อีกตัวนึงอะ <laughs> พี่ผลดีไหมล่ะเนี่ยเฮ้ยผลรักมาเหรอ จำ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 มาดรอปดึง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 ประมาณนั้น ไหนโอ้โห โอ้โห ไอ้ผลยังเกลือผลแสง เฮ้ยเฮ้ยโก้โมโก้ไม่เชื่อไม่เชื่อทิ้งทิ้งทิ้งเดี๋ยวเราทิ้งโชว์เราทิ้งโชว์ เฮ้ยผลจริงเฮ้ยผลเสียงจริงเฮ้ยมาแล้วผลลักล้านมาแล้วเฮ้ยผลพิษมาเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยผลช็อปผลลุมอันผมลุมนี่หว่าไม่ใช่ผลช็อป
ผลช็อปโอ้โห
<laughs> ผลลุมผลลุม
เสียราคาเลยอ่ะ
ผลลุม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 มาได้ใครได้ผลอะไรบ้างอุ้ยสวยประมาณนี้ท่านผู้ชมโกพารัน
พี่ขอ control ขอเก็บ control เข้ากระเป๋า
ได้น้องได้เลยน้องเป็นผลโกดเป็นผลโกด
อุ้ยเฮ้ย
อะไรโก้
เฮ้ย
อะไร เฮ้ยผลช้างมาเหรอ เชี่ยไม่เชื่อแล้วทำไมท่ามันเป็นท่าหยงอย่างนั้นน่ะมันเป็นท่าหยงอ่ะพี่เห็นเป็นแบบท่าโดดอ่ะโดดค้างอ่ะน้องเฮ้ยผลช้างจริงเชี่ยเอา <laughs> ไม่ใช่ผลพี่นะน้องไปแล้วโก้น้องผลเองอ่ะเจมอะไรเฮ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ย
เจมโมเจมอย่าโมเจมขอเฮ้ยเฮ้ย
เอาดี
เฮ้ย ไอ้เชี่ยผลเสือออกสองผลเลยเหรอถือว่าแก้มือถือว่าแก้มือไอ้โก้อันนั้นเสือ
ถือว่ามาแก้
อันนี้คือเสืออะไรอ่ะโอ้โมจัดนะน้องอันนี้โก้โมนะน้องท่านผู้ชม
ด้วยเห็นว่าลูกเสือ
แต่นี่ของแท้ไง
อุ้ยอันนี้ผลเสือของจริงเฮ้ยผลเสือออกสองรอบเลยเหรอท่านผู้ชมเนี่ยคือผลเสือเนี่ยผมเก็บไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เพิ่งสุ่มใหม่เป็นอันนี้ท่านผู้ชม เฮ้ยมาสองรอบเลยไอ้เชี่ยแล้วก็วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนวันนี้คือวันที่26แล้วนะวันที่6ตีหนึ่งเป็นเวลาตีหนึ่งท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ยผลซาวมาผลเสียงมาน้อง เนี่ยผลซาวผลล็อกเก็ตโอเคท่านผู้ชมอันนี้คือรอบที่29นะก็ผลอะไรน้องโอ้โหสโมกมาอีกตัวนึงอ่ะโอเคผลทราย มาท่านผู้ชมอันนี้คือรอบที่31มาเจมมูนวอล์กสุ่มเลยน้องดาร์กล็อกเก็ตโอ้โห
โอ้โห
อะไรสโมก ไม่ออกเลยนะผลลักล้านแต่พอออกไงน้องไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่ได้ลั่นเลย
ลั่น โอ้ยฟีนิกซ์มา ลั่นโอ้ยผลไฟผลไฟผลสปริงผลฟีนิกซ์ผลโอ้บึ้มโอ้โห smoke เรียงกันมาเลยเนี่ยสปริง smoke ต่อไปเป็นอะไรสเปือ3 2 1โอ้สปริงโอเค ไม่ใช่สปือแต่เป็นสปริงนะผู้ชม3 2 1 Kitsune เฮ้ยเชี่ยมาบาซาดผลบาซาดนี่เพิ่งมาเลยนะท่านผู้ชมผมแบบสุ่มได้น่าจะเป็นรอบแรกเลยอะ ในชีวิตปึ้มต่อไปโอ้โหผลเด้าตูดไง ผลเกปึ้มน่านช็อปช็อปท่านผู้ชมอันนี้คือรอบที่36ท่านผู้ชมมีผลสปินผลช็อปช็อปผล dark แล้วก็ผลสปริงเพื่ออะไรพี่ทำไม
ได้ชอชอสองรอบเลย
มาทิ้งมาเลยโอ้รอบนี้คือรอบที่กึ่มที่สุดเลยเนี่ยมาสุ่มเลยใครอยากใช้ตรงใช้สูตรโอ้โหใช้ให้หมดใช้ได้เต็มที่น้องมา3 2 1ส้ม
โอ้ย
โอ้ยผล dark
อดกอด
ผลอะไรใช่หรอผ ผล ก็ถือว่าได้อยู่โอเคผลไฟโก้อะไรโก้ว้าวผล
ผลไฟ
อันนี้เขาเรียกว่าสืบต่อตำนานนะน้องผลเนี้ย ผลสั้นอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย ว้าย
แล้วทีเล็กอะทีเล็กอะอ๋ออ๋อ
โอ้
เอาไหม3 2 1ซุม น้อง โอ้สโมกว่ะไหนพีทเองดูดิพี่จะดูดิเองดูดดวงอ่ะมันไปไกลเลยอ่ะนั่นแหละปล่อยไปเลยหลอนเนี่ย
แบกกิว
มาแล้วโอ้โหคือดีไปแล้วก็ต้องเกลือต่อทิ้งเลยน้องปั้มโอ้โหผลบาเลียมาว่ะเนาะ
อ้าวอ้าวอ้าว
นัวอะไรกันตรงนี้นั่นโอ้ง
เฮ้ย
งผลอะไรมาผลเฮ้ยผลฟ้า
ดีน้ำหน้าดีน้ำหน้า
ดีอะไร
พี่ชอบด้วยผลนะ
ปอกิเก อย่าเกโอเคน้ำแข็งยางสปริงมากิฟมาน้องกิฟมาคือมันจะรีทุกๆ1วันนะท่านผู้ชมผลเนี่ยคือผมไม่ออนหรอกเพราะว่ามันหลุดอยู่แล้วบ้านผมมันชอบเน็ตตัดไงดูรอบที่46ต่อเลย เว้ย
อ๋อ
พอ
อันนี้พี่พ่อนะพี่พีท
เอาพอเอากบกินผลวันนี้มันน่าจะเป็นวันที่เกลือที่สุดท่านผู้ชม
พี่พีท
ว่า
พี่อยากซื้อไก่ตันอ่ะ
ซื้อไก่ตันนะ
ใช่
ก็เรื่องของเองนี่โอ้โหกึ่มเลยโอ้ผลบอมอะไรอ่ะอีกตัวหนึ่ง โอ้ เซออฟซุปเกลือ บอมโอ้ โห เฮีย เอาไว้มันเกลือจังอ่ะมาท่านผู้ชมรอบต่อไปคือรอบที่50แล้วพร้อมคือแบบลั่นโจ๊ะคือผม4คนเลยนะรอบที่50มันต้องมีอะไรดีบ้างแหละเพราะว่าแบบชื่อคลิปเนี่ยเราเจ้าของคือ50อยู่แล้ว3 2 1เฮ้ยไอ้เฮียจริงจริง
อะไร ได้อะไรคิดนี้เหรอ
ดูโก้มาโก้โก้มาดูโก้โก้
อุ้ยหมดพอดีเหรอ
เอ้ย เอ้ย
เหลือจริงอ่ะเนี่ย
เก็บไว้ก่อนเลยเก็บไว้ก่อนเลยเก็บไว้ก่อนเลยนี่ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเลยโก้ ไปท่านผู้ชมต่อเลยนะโก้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 โอเค ผมบอกแล้วว่า50ไงมันจะมาของ เอ้ยผลแสงได้อยู่โอเคท่านผู้ชม52ท่านผู้ชมมีประมาณนี้มาเก็บเลยอะไร เว้ยผลหลักล้านมา
ดูอีกตัวก่อนดูอีกตัวก่อน
ชอบชอบชอบตอนนี้ล่ะ โอ้ โอ้
ลั่นเลย
ว้า โอ้โหล็อกเก็ตน้องล็อกเก็ตอะปึ้มเฮ้ยสไปเดอร์มาผลหลักล้านมาแล้วน้องปึ๊บโอ้โหผลมันไม่มาไงมันไม่มามันก็ไม่ไหวอ่ะต่อ
ปริงปริงปริงอ่ะ คนดีจังอ่ะ เฮ้ยโอ้ ก็ห้องอ่ะ แล้วมาติด
ตัวนี้น้องต่อตัวนี้3 2 1เฮ้ยเฮ้ยไอ้
ห้องอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยคนทีเล็กเลยเหรอนึกว่าคนมังกร
ไอ้มาทีเล็กทีเล็กทีเล็กคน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 ทีเล็ก คนทีเล็ก
เฮ้ย ทีแรกอ่ะโอ้ย
ดู โอ้ที่เล็กมา น้องไม่มาไม่ได้แล้ว ตู่พี่คือหันมาเลยอ่ะ อย่าเก็บนะอย่าเก็บนะอย่าเก็บนะขอแค่นั้นขอแค่นั้นพอโอ้เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงมาดูก่อนอีกตัวนึงอย่าบ้าน้อง
สี่ของผมหน้าเนียนๆนี่ผม อันนี้คืออันนี้ผมสุ่มได้นะอันนี้คืออันที่ผมสุ่มได้นะนี่เลย
1 2 3 เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาดิมา
โอ้ยคือหมดอะไรอ่ะ
ชาโด
โคตรตึง
มาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยมาจัดตอนเช้าตู้ไหนตอนนี้กี่โมง อย่าลืมท่านผู้ชม 7:45 สุ่มเลยโอ้ ผลไฟท่านผู้ชมอันนี้คือรอบที่57นะ ช็อปนะผู้ชมอันนี้คือรอบที่58นะผู้ชมโอเคประมาณนี้ท่านผู้ชมมีผลแสงผลน้ำแข็งผล spider แล้วก็ผล ghost ไป เฮ้ยไอ้เหี้ยผลฟ้ามาก็มาดิตอนนี้ต้องแบบผลดีๆมาแล้ว ผลแสงมาดิผลพักผลแสงแม่สีทองขอเป็นแบบสีทองยาวๆได้ปะโอ้นั่นไงสโมเกอร์นี่นะ สโมสรพนักงานสูบ
สโมสรพนักงานสูบยา
ยา ประมาณนี้ท่านผู้ชมอันนี้คือรอบที่60ไปเดี๋ยวผมไปนอนก่อนแล้วกันท่านผู้ชมแล้วค่อยตื่นมาสุ่มใหม่ Let's go เจอกันครับผม
6.5 hours later.
โอ้
เฮ้ย โมไม่เชื่อหรอกที่โม
จริงขี้โมจัด
ไม่หยิบมาชัวร์หยิบมาชัวร์แบบมาแบบช้าขนาดนี้ไม่ต้องไม่
จริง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  โมอ่ะโมอ่ะ
เนียนอ่ะเนียนอ่ะเนียนอ่ะ
ทิ้ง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 
ด้านเนี้ยนะผลจริงมาแล้วผลจริงปรากฏกายอ่ะผลจริงปรากฏกาย
ฉับช้าฉับช้า
โอ้ประมาณนี้อันนี้คือรอบที่ 62ท่านผู้ชมเฮ้ยพาเท่าเฮ้ยพาเท่าเหมือนกัน
อย่างกึม
เวอร์ตูชน อย่าบ้านะ โดนดิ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 อ๋อเอ้ยตัวผมโดนเกย์โอ้ท่านผู้ชมโคตรจบเลยว่ะพระช็อปสันล็อกเก็ตไปต่อท่านผู้ชมโอ้ยเชี่ยผลเสียงมาเวอร์ไปดิผลเสียงอยู่ด้านขวาท่านผู้ชมไปก่อนเลยไปต่อเลยปีกไฟซาวแล้วก็ทรายเอางี้ผมว่าผมแบบต้องใช้สูตรท่านผู้ชมแล้วว่ะท่านผู้ชมแบบสักสูตรไหมคือดูดิมันจะไม่ออกเลยมันก็ไม่ใช่ป้าท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมอันนี้คือผมใช้สูตรนะแล้วท่านผู้ชมตัวสุดท้ายคือการเกตูด นี่ เกตูด3ตัวบอกว่าจะได้3ที ถือว่าดีอยู่ท่านผู้ชมสูตรนี้ไปต่อเลยโอ้ยผลสั้นมาโอเคก็ได้อยู่ท่านผู้ชมถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่เงินเหลือน้อยแล้วเงินเหลือแค่รอบเดียวตัวเนี้ยท่านผู้ชมเฮ้ยกาปิตี้มาเป็นผลแมกมา โอ้ยเทียโมจิเทีย
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
สู้สับศอกสับศอกกาดัมโบสับศอกกาดัมฮะ
ขอ ของดีนะอันเนี้ย
เว้ย what the fuck
นอนรอมานานและอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยมาบ้านะพี่เคยนอนรอพี่สุ่มเพื่อได้อันเนี้ยนะ
ใช่
เย้
พี่เอาไอ้ดีเกตูดว่าของโมจิ
ไม่พี่เอายัดตูด นี่มันอยู่ในนี้คือ้เองต้องไปเอาในนี้เกลืออีกท่านผู้ชมขอเกลือคือไม่เน้นขอดีและขอเกลืออย่างเดียวสวยอันนี้ก็เกลือเกลือเหมือนกัน3
โอ
2 1สวยต้องอย่างนี้ดิไปรอบที่3รอบที่83เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่โก้อย่าบ้าน้องโอ้เอ้ยสายฟ้าออกเหรอโคตรแจมเวอร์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 เอาไปรวมเลยโก้เอาไปรวมเลยเอาไปรวมเลยอันนี้คือรอบที่85ท่านผู้ชมนี่มีสายฟ้ามาด้วยไม่รอช้าเลยสุ่มให้ไว เฮ้ยไอ้เหี้ยบิ๊กมัมมา เนี่ยบิ๊กมัมเนี่ยโก้เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้คือรอบที่86นะผู้ชมนะบิ๊กมัมมาแล้วเวอร์ไปเดี๋ยวต่อเลย3 2 1ไป เฮ้ยไอ้เชี่ย control มานี่ไงให้แก้มือให้แก้มือให้แก้มือกันหน่อย spider มาดิมาดิมาดิผลลุมมาแล้วผลลุมมาแล้วอันนี้คือรอบที่88ท่านผู้ชมมีผล spider ผล bomb แล้วก็ผล control รอบเมื่อกี้หลุดยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้คงได้เก็บผลเลยโคตรจบดีเฮ้ยเชี่ยผลช้าง ให้ถือให้ถือให้ถือโอ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยผลช้างมาเฉยเฮียผลช้างกับผล control มี diamond ช้างซับช็อปแล้วก็ spider ท่านผู้ชมเจอบ่อยแล้วมันเจอบ่อยแล้วไงมันเจอบ่อยแล้วไงไปตอนนี้ท่านผู้ชม dark smoke ซาวแล้วก็ rocket เก็บเลยรอบที่99ท่านผู้ชมมาพร้อมเลยใกล้จะ100แล้วท่านผู้ชม100นี่คือแบบ400ตัวท่านผู้ชมมา3 2 1ไปโอ้โหผลหนามไปก่อนเลยเว้ยอะไรโอ้ยเอาดีเว้ยโก้สวยน้อง3 2 1ผลทรายว่ะโอ้ ผล control มาเฉยผล control มาเฉยโคตรโคตรดีโคตรแจ่มคือคลิปนี้ได้ลงปีหน้านะผมไม่รู้ว่าผมพูดอันนี้กี่รอบท่านผู้ชมเพราะว่า ผมจำไม่ได้โอ้ยสายฟ้าออกมาดิมาผลสายฟ้าสุ่มได้สายฟ้าผลสายฟ้ามาท่านผู้ชม What the fuck คืออะไรเล่นน้ำกับไฟเหรอท่านผู้ชมเอาไว้เป็นคู่ใช่ไหมเอาไว้เล่นน้ำกับไฟโอ้ โคตรจบมาท่านผู้ชมมาที่รอบที่103ท่านผู้ชมมาจะสุ่มเลย คือเครื่องผมแบบโคตรแหลกอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมาดิผลช้างมาท่านผู้ชมผลช้างมาก็มาดิสับสอบไปทีกับพวกกาดัมโบรต่อเลยท่านผู้ชมอย่ารอช้าอุ้ยยังแหลกท่านผู้ชมถ้าแหลกขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมไปต่อเลยเกือบแบบไปเก็บผลแล้วก็ออกไงท่านผู้ชมมา3 2 1เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เวอร์ช้างนาทีเล็กต่อช้างนาทีเล็กต่อมาดิมาไอ้เหี้ยสุดท่านผู้ชมสุดจริงท่านผู้ชมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงท่านผู้ชมสุ่มเวลานี้คือโคตรดีเชี่ยต่อเลยต่อเลยท่านผู้ชมต่อเลยต่อเลยเมื่อไหร่คิดเตือนจะมา รอนานแล้วนะเขามากันหมดแล้วนะทุกผลนะเนี่ยเขามาเกือบทุกผลแล้วเนี่ยท่านผู้ชม รอบที่104ท่านผู้ชมมาประมาณนี้ท่านผู้ชม
มาท่านผู้ชม รอบนี้เป็นรอบที่107แล้ว มาสุ่มกันเลย มาแทนพี่บีทแล้วสุ่มเลย โอ้ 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 สุ่มยังไงให้แม่งได้ไฟสองดาวคู่ โอ้ โอ้เกลือจัดพอโอ้ยซันสีฟ้ามาอีกแล้วโอ้ สีฟ้ามาอีกแล้วมาท่านผู้ชมรอบที่111แล้วดูนี่ดีเนี่ยผลสั้นมันติดมือเนี่ย เอาไม่ออกรอบที่111ก็จะมีประมาณนี้นะท่านผู้ชม เอา มาท่านผู้ชมรอบที่115สุ่มกันเลยต่ออย่างรวดเร็ว ปื้มโอ้ผลสป เอ้ยนึกว่าสปริงโอ้โห
What the fuck?
อ๋อต่อเลย เฮ้ยคือดาวคู่ไปเลยไง นี่ไงมาลิเอาเลย3ผลรอบที่100เท่าไหร่115คือเอาสุด
มาตู่น้องพร้อมไหมน้อง
พร้อมพร้อมพร้อม
พี่เซเน่มาเลย เฮ้ยผลหมีมา
เฮ้ย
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 แท้
จั่วเลยโอ้สบาย
คือลือ 124สมตัวอย่าช้า งานต้องเร่งเฮ้ยเฮ้ยใส่ฟ้ามา
เฮ้ย เฮ้ย สบายสบายโล
ซ่าฮุซ่า <laughs> เฮ้ยโอเคท่านผู้ชมอันนี้คือรอบที่128ไปเดี๋ยวไปต่อเลยเฮ้ย คิดว่าคิดเน่มา มันมาสุดจริงอ่ะโอ้ช็อปสองผลเลยมันเป็นไปได้ยังไงวะเฮ้ยสวย สวยสวยไปด่วนโก้ด่วนโก้ <laughs> ท่านผู้ชมรอบ141นี่ผลนี้ไปต่อเลยโอ้โห 113ผู้ชมไปต่อสโมกท่านผู้ชมต่อเลย What the fuck เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วงอมอ่ะวันนี้งอมอ่ะโอ้โอ้โก้สุ่มโคตรเกลือ
สปงสปินโอ้
นะอันนี้คือเงินหมดแล้วนะท่านผู้ชม ได้ไหมโอเค ต่อเลยโคตรเกลือเลยไปต่อเลย
กากกากากเหี้ยกากาก
<laughs> ไป
เออ
ผลเดียวกันเลยน้อ้ง
เหี้ยเอ ย
เก็บเดี๋ยวโดนบีดเดี๋ยวโดน
ทำได้มาก
ของแท้นะของแท้นะของแท้นะไม่มีใครบิด
บีด
ปลาปะเนี่ย
หรอกน้องของแท้นะผลช้างมานะ double ไง double เด้าคู่ไง
กินเลย อะไรอ่ะ โอ้โหเอ้ยมันทีนี้มันใกล้แล้วว่ะโหมันใกล้แล้วมันใกล้แล้วทีนี้อ่ะใกล้ละใกล้ละ
ไปต่อเลยคิดเนะคิดเนะคิด นี่ไงคิดเนะมาพี่มาว่ะคิดเนะพี่มาแล้วว่ะ คิดแต่ไม่โอ้คิดแต่ไม่ถึงจริงคิดแต่ไม่ถึงจริงมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะเอ้าเดี๋ยวผมให้คนนี้หมดเลยท่านผู้ชม รับไป4ผลเน้นๆ
2,000 years later.
มาตู่พี่จะใช้งานนี้แล้วนะน้อง
ไหน
หลังจากที่พี่ไปดูมาแล้วโทเค็นบอสสีแดงเอ็งว่าจะได้เป็นผลอะไรคิซึเนะ
พร้อม
แลกเป็นผลอ๋อนี่เมื่อกี้มันก็กดใช้ไงอันนี้กดแรกพอไหม3 2 1
เวนอม
เวนอมโอ้ แม่ง
โคตรกากอ่ะ
ผลไก่ที่สุดเลยมั้งเนี่ยอุ้ยพี่เก็บ คือมันเก็บได้สองสูงสุด2ผลแต่พี่มี3อ่ะสุ่มจนมันอัปเดตใหม่อ่ะยังไม่ได้ผลที่นี้อ่ะน้อง
ไอ้เหี้ยมึงเนี่ยต้องเจอโอไอ้ที่ต้องเจอโอไอ้เหี้ยเนี่ย
มันอะไรอ่ะโอ้ มาสุ่มเลยสุ่มเลยสุ่มเลยมันอัปเดตใหม่แล้วเนี่ยหนึ่งสุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียผลบิ๊กบัมมันขึ้นเป็นรูปผลอย่างนี้เลยเหรอมันมาดิ
เดี๋ยวออกเซิร์ฟเลย
ตัวอย่าบ้านะ
เอายังไง
ไหนอะ
นี่ไง
เฮ้ยแล้วรหัสเนี้ย
โดนด้วยเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ย
โดนด้วยเหมือนกันแหละแค่นั้นแหละ
ตัว
ด่านนี้ได้ไหม
ไปก่อน
เอาไหม
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอาเป็นบ้าอะไรอ่ะน้อง
โดนคนหรอก
เฮ้ยได้ผลบิ๊กมัมเฉยตู่น้องมาตู่ครั้งที่ 589 กับ
พี่จะโดนอมตุดโบ
590เลยเพราะว่ามันมี8 ตัว
นี่ตุดโบแน่เอามาดิ
ตูดโบอะไรล่ะน้องได้เวลาสุ่มเลยอย่ารอช้า
เห็นไหมเนี่ย เขาจะพาพร้อมเอาเนี่ย
หุ้ย มาดิกระแบงมุมมา
อุ้ย
อะไร
แม็กซ์มอ
ไม่รอใครสุ่มต่อเลย ผลปีกท่านผู้ชมอัปเดตใหม่
แผง
โอ้น้ำแข็งแล้วน้อง
สุดอะ
เฮ้ยผลพา
ไฟทั้งเราว่า
สุดฟ้าไงสุดฟ้าไง
อุ้ยคุณหน้าจอหน้าแจ๊อะ
ไหนอะอาจารย์ไหนอะ
เนี่ยกล่องเนี่ย
เองจะบ้าเราหิวผลเนาะน้อง
รอขี้เอาเลยไหมล่ะ
เอ้ยอย่าเอา
เอา โบม
ไหนพูดโบ้งเสียงดังมันก็กลายเป็นบูมเป็นบอมอ่ะ
ต้นมั่ว
โอ้ นี่ไม่อยากส่งมาตู่แล้วผู้ชมอันนี้คือรอบที่500
แล้ว
590กับ598ประมาณนี้
ได้ผลพานะ
ใช่เซตเดิม591กับ592เริ่มในตู่น้องอย่าช้าเลยเบ้งน้ำแข็งมาก่อนผลแรก
พี่ยังรัดเลยตัวนั้นมัน้
โบ งโอ้นี่ไงมาอย่างนี้เลยไงอะไรตัวอะไรโอเคโอเคโอเครอก่อนนะตู่เร็วตู่เร็วตู่เร็ว
แล้วถูกแล้วถูกแล้ว
โบ้งโอ้โหอะไรอ่ะเกลือเลยเทเกลือเป็นขี้เลยอ่ะได้เวลาท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ
มืด ออกล่า
593กับ594ท่านผู้ชมอันนี้คือมี9ตัวเลย1 2 3 4 5โอเคไม่ต้องนับผสมเลยให้มันได้แบบเร็วๆจวดๆไปอะไรเอางี้ก่อนที่เราจะรอเอ้ยนั่นเผยเปิดอะไรเนี่ย
ผมสู้ก่อนเลย ถูกแล้ว นี่ไง
ท่านผู้ชมอย่าหิวนะท่านผู้ชมคือมันมีผลใหม่เข้ามาด้วยก็คือผล
มาโซโฮ
ไม่ใช่มาซาโฮน้อง
ผลกระจิ๋วจุดจิ้ว
ไม่ใช่นี่ผลเยติท่านผู้ชมถ้าเราได้ผลเยติคือจบคลิปได้ไหมเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
เว้ย ได้ จบเลยแล้วมาขอด้วย
อย่างนี้ไงเอาอย่างนี้ไปก่อนมันบอกจะเหลี่ยมท่านผู้ชมไงเอาอย่างนี้ไปก่อนมันบอก
ผมขอด้วย โอเคโอเคผลปีก
ทำไมมันได้อย่างนี้อ่ะโบเบ้ง นี่พี่กลับว่าจะวางเอาไว้แล้วจะทิ้งให้พี่เพื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวหาย
ก็คือมีผลอย่างนี้บ้างท่านผู้ชมอ่ะมันจะหายได้ยังไงอ่ะท่านผู้ชมมีผลประมาณนี้อ่ะ
นี่ไง
รอบนี้ประมาณนี้1 3 4 5 6 9ผลไปเก็บเลยท่านผู้ชมอ่ะอันนี้คือรอบที่ นั่นแหละตอนนั้นแหละผมไม่รู้รอบที่อะไหรแต่ว่าจะ500ฝ่าๆแหละเกือบจะ600ท่านผู้ชมไปเดี๋ยวผมเก็บผลก่อน อุ้ยอ่ะ อะไรครับเนี่ยกล่องอะไรเนี่ยท่านผู้ชมตึงเกินมาท่านผู้ชมรอบที่597กับ598มาอุ้ยบิ๊กมัมมา บิ๊กมัมแตกท่านผู้ชมก็มาดิ ประมาณนี้ท่านผู้ชมมีผลประมาณนี้ ผลบิ๊กมัมออกนะท่านผู้ชมดวงดีผมว่าเริ่มใกล้จะมาแล้วท่านผู้ชมผลคิสเน่ของเรา ก็ต้องบอกเลยว่าสุดท้ายมันก็ไม่มานะผู้ชมโอ้โหถ้าผมจะแบบจะสุ่มไปเรื่อยๆก็คงจะไม่ได้ลงคลิปนี้พอดี2ปี3ปี5ปีอ่ะเพราะว่าดวงผมมันกากไงท่านผู้ชมใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม BXCez ด้วยนะครับผมครั้งหน้านะครับผมจะมาทำให้มันได้ผมสัญญาว่าผมจะทำให้มันได้แล้วผมจะสุ่มให้มันเจอผลที่ต้องการตามนั้นท่านผู้ชมครั้งนี้ขอยอมแพ้ไปก่อนใครที่อยากให้กำลังใจ BXCez ก็พิมพ์ว่าคุณเป็นเกย์แค่นั้นแหละท่านผู้ชมและอย่าลืมแปรงฟันก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันครับผมบาย